สวัสดีทุกท่านเลยนะผมที่ติดตามเกม Looney Tunes World of Mayhem นะผมก็ ขออภัยนะผมที่ค่อนข้างที่จะห่างหายกันไปนานเลยนะครับ ก็ต้องสารภาพตรงว่าหลังๆเนี่ยผมไม่ค่อยมีเวลาที่จะเล่นเกมนี้หรือว่าอัดวิดีโอลงคลิปเท่าไหร่ แต่ถามว่าเล่นเกมนี้อยู่ประจำไหมก็ยังเล่นอยู่นะครับผม ก็ช่วงนี้มันมีอีเวนต์ใหม่เนาะเป็นอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับผมก็จะเป็นการประกาศ ธีมใหม่นะผมก็จะชื่อธีมตัวนี้ว่าชื่อว่า ธีมซอมบี้นะครับผม ก็ตอนนี้จะเห็นได้ครับตอนนี้จะเป็นตัวซอมบี้แซมนะครับผมกับซอมบี้ทาสที่เพิ่งมาในอีเวนต์ช่วงนี้ เสียงเกมค่อนข้างที่จะดังนะผมต้องขออภัยด้วยนะฮะเพราะอันนี้ผมปิด เสียงดนตรีประกอบไปแล้วครับเพราะว่าตอนก่อนหน้านี้อัดเสียงแล้วเสียงมันดังมากจนกลบเสียงพูดไปหมดแล้ว ก็ตอนนี้ก็จะมีซอมบี้อยู่2ตัวครับผมอย่างที่พูดไปก่อนหน้านี้ก็คือซอมบี้แซมซึ่งซอมบี้แซมตัวนี้เนี่ยมันเป็น ตัวเก่าครับผมที่นำมา ทำใหม่หรือว่าปรับ skill ใหม่ปรับ ค่า status ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผม ปกติตัวเนี้ยซอมบี้แซมอ่ะมันจะอยู่ในธีมที่ชื่อว่าธีม Horror นะครับ อ๋อแล้วก็ธีม Horror นะผมมีตัว Legendary ตัวใหม่เข้ามานะครับผมชื่อว่าเขาบัตลัสนะครับผม เราเขาบัตเขาเหรอ <laughs> ขอโทษนะครับจำชื่อผิด ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแวมไพร์ผมที่ปรากฏตัวอยู่ในการ์ตูนตอนหนึ่งที่บัคส์บันนี่เข้าไปหลงอยู่ในปราสาทนะครับผม เป็นแวมไพร์ที่ค่อนข้างจะเซ่อๆซ่าๆนะฮะตามฉบับสไตล์ของ Looney Tunes นะ ก็ตัวนี้ถ้าใครอยากได้นะผมต้องขอแสดงความเสียใจนิดนึงนะผมที่ มันต้องเติมครับผมสายฟรีไม่สามารถ ได้ตัวนี้มาฟรีๆได้นอกจากแต่ว่า ผู้เล่นที่เล่นมานานแล้วนะผมจะมีตัวเหรียญตัวนี้นะครับผม ก็สามารถนำมาแลกได้นะผมอยู่ที่150เหรียญต่อ20เหรียญตัวละครนะผมก็อยู่ที่ประมาณสัก 2,000 คิดประมาณสัก 2,000 กว่าก็คิดว่าน่าจะได้นะครับผม ถ้าคุณมีเหรียญพอนะฮะ แล้วก็ตอนนี้มันมีอีเวนต์ใหม่ที่ผมเคยบอกไปก่อนตอนเริ่มคลิปเนาะก็คือจะเป็นอีเวนต์ของธีมฮาโลวีนนะผมก็จะมี หอคอยใหม่เข้ามานะผมชื่อว่าหอคอยผีสิงนะฮะหรือเรียกว่า Haunted Tower ก็ตัวนี้เนาะจะมีทั้งหมดอยู่30ชั้นเลยซึ่งผมเนี่ยเล่นไปได้อยู่ประมาณ28ชั้นแล้วก็สารภาพตรงนะว่ายากอยู่เหมือนกันนะผม ด้วยความที่ว่าผมอ่ะมันเป็นผู้เล่นที่ค่อนข้าง ผู้เล่นที่เล่นมานานแล้วครับผมและผมเลยค่อนข้างที่จะมีตัวละครหรือของพร้อมอะไรมากกว่าผู้เล่นอื่นๆนะผม เพราะว่าเกมนี้ต้องบอกสารภาพตรงเลยว่า เมื่อก่อนมันแจกตัวละครแบบแจกวัตถุดิบแจกตัวละครแจกเงิน แจกอะไรพวกนี้ง่ายครับผมเลยทำให้ผู้เล่นเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะตามเก็บอีเวนต์ได้ง่ายอะไรง่ายๆ แล้วช่วงหลังๆมาประมาณสัก 2 ปีที่แล้วนะครับผม เกมเนี่ยมันทำการเปลี่ยนระบบใหม่อะไรใหม่นะครับผม ซึ่งบอกตรงเลยว่าฟาร์มยากมาก กว่าจะทำอีเวนต์ได้แต่ละตัวนี่แทบกระหายเลือดเลยผม แล้วเกมค่อนข้างที่จะหิวเงินมากเลยครับผม ผมบอกตรงเลย ตอนนี้ผมก็เติมอย่างมากก็เติมแค่ Battle Pass ครับผม นอกนั้นก็ผมก็ไม่เติมแล้วมันแพงเหลือเกินฮะ ก็ อ๋อใช่ ผมจะพูดถึงแนะนำอีเวนต์ใช่ไหมฮะตอนนี้เป็นอีเวนต์ซอมบี้ของตัวละครซอมบี้ทาสเนาะก็ ผู้เล่นเนี่ยสามารถเข้ามาทำ เรียกว่า quest ประจำวันได้นะผมก็วันนี้จะอยู่ที่วันอังคารเนาะ ผมยังไม่ได้เล่นเลยเดี๋ยวผมจะไปเล่นหลังไมค์เนาะเพราะอีเวนต์มันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่ ค่อนข้างที่ผมถ้าเป็นผู้เล่นที่ มีตัวละครเก่าๆพร้อมคิดว่าไม่ยากนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นตัวใหม่ๆเนี่ย ผู้เล่นใหม่นะผมคิดว่าค่อนข้างที่จะยากอยู่เหมือนกันนะก็ อีเวนต์เนี้ยผมแนะนำให้ผู้เล่นใหม่เนาะสะสมตัวละครแล้วผมไปแลกซึ่งมันจะมี ตัวละครตามธีมของมันช่วงเนี้ยมันจะแจกเป็นตัวละครธีมเอ้ยไม่ได้แจกครับผมมีให้แลกเป็นละครธีม horror หรือธีม Fiend นะครับผม Fiend ก็ตามนี้เลย Fiend อยู่ไหนเออเอาอยู่นี่ นี่ครับผมตัวละครประเภท Fiend หรือว่าอสูรกายแล้วก็ผมเขาเรียกว่าอย่างนี้เนาะภาษาไทย แล้วก็ธีม horror หรือว่าภาษาไทยผมก็จะแปลเป็นธีมสยองขวัญแล้วกันนะครับผม horror อยู่ไหนเอ่ย ธีม horror นี่ครับผมธีม horror ก็มันมีให้แลกตัวละครซอมบี้แซมด้วยเนาะถ้าใครอยากได้ช่วงนี้ก็ แลกได้นะผมแต่ว่ามันจะกำจัด อยู่ที่ 40 ครั้งต่อวันนะครับผมอยู่ที่แลก300โทเค็นต่อ 20 ตัวละครเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดใครมีเนี่ยมันจะมีตัวนี้ผมเป็น limited time offer เนาะ ใช้เพียงแค่200เหรียญจะได้ถึง25เหรียญตัวละครเลยทีเดียวก็ แนะนำให้แลกตัวนี้ก่อนนะครับผมจะได้ทำการปลดล็อกตัวละครง่ายๆแลกสัก ประมาณ 2,400 เหรียญโทเค็นก็น่าจะแลกได้นะผมซึ่งโทเค็นตัวนี้ ก็มีให้แลกหาได้จากการเล่นอีเวนต์ช่วงนี้นะครับผม เนี่ยเห็นไหม ก็เนี่ยผมเล่นเคลียร์ด่านนะถ้าเป็นด่านแรกๆก็ ทุกๆ15พลังงานนะผม10พลังงานของอีเวนต์เนี่ย ก็ใช้ได้17ก็จะได้เหรียญโทเค็นมา17อันเลยก็ค่อนข้างที่จะง่ายๆเนาะ ตอนนี้ผมก็ มีโทเค็นของอีเวนต์ของตัว Tommy's Task นะมีอยู่ 5,000 เนาะวันนี้ก็จะ มาหมุนให้ได้ชมกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมก็ แจ็คพอตเนี่ยอยู่ที่ 1% เนาะ300ถึง900 เหรียญตัวละคร Zombie Task ถ้าดวงดีหน่อยก็ขอให้มันได้หน่อยละกันถ้าบอกตรงว่าผมไม่ค่อยจะมีดวงเกมนี้เท่าไหร่เลย เกลือมากเอ้ยขอโทษครับกดผิด น่าจะเริ่มทำการหมุนตัวละครเลยแล้วกันนะครับ สาธุ ได้สักทีเถอะ 30เหรียญ โอ้ 21,500 เหรียญอีเวนต์หรอไอ้แต้ม คิดว่าไม่น่าจะได้แจ็คพอตนะดูจากทรงแล้ว 20 20 20 20 20ไปเลย ก็ เจ๊งยับ เจ๊งจริงๆ Collectors Mini อ๋อแล้วก็จะช่วงนี้ก็จะมี Daily Quest ของผมเป็นภารกิจรายวันเนาะก็อย่าลืมมาทำกันผมก็ เมื่อทำครบสำเร็จเนี่ยก็จะได้ตัวเหรียญโทเค็นนะแบบมาใช้หมุนอย่างที่ผมหมุนเมื่อกี้เนาะ ก็แนะนำผู้เล่นใหม่แล้วกันนะผมก็ผู้เล่นใหม่ช่วงนี้ก็พยายามผมแนะนำว่า ถ้ามีตั๋วทองเนี่ย แนะนำให้เก็บไว้ก่อนนะผมเพราะว่า วงล้อตัวละครรอบนี้ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยน่าหมุนเท่าไหร่นะให้ผมมองตรง แต่ถ้าเกิดอีเวนต์ไหนวงล้อหน้าหมุนเนี่ยผมจะมาแนะนำเนาะตอนนี้ใครมีตั๋วทองหรือมีเพชรอะไรพวกนี้ก็เก็บไว้ก่อนดีกว่าเนาะ ก็ค่อยๆเล่นค่อยๆเก็บไปนะเพราะว่าผมบอกตรงว่าเกมนี้ ค่อนข้างที่จะเก็บตัวละครหรือสร้างตัวละครปั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้เวลาอยู่เหมือนกันเนาะถ้าเกิดไม่ใช่ผู้เล่นเก่าเนี่ยที่ไม่มีของก็ใช้เวลาเป็นเดือนเลยนะผมบอกตรง แนะนำก็ให้เล่นนะผมพยายามเก็บทำ quest อีเวนต์ให้ได้มากที่สุดเลย แล้วก็เนี่ยมันก็จะได้ตั๋วพวกนี้มาเนาะเก็บไปใช้หมุนได้เป็นหมุนวงล้อเกี่ยวกับ Toon Up ก็คือวงล้ออัปเกรดตัวละครเนาะไว้ให้เราสะสมกันได้ พยายามเก็บ quest รายวันนะครับผม ไล่ตัวละครรีบอนเจมาก็ไม่แย่เท่าไหร่เนาะถือว่าก็ยังพอใช้งานได้นะผม สำหรับเล่นทั่วไปเนาะ พยายามเก็บ arena เนาะ arena ก็ตอนนี้ arena ผมไม่แน่ใจนะ ว่ามัน ผมคิดว่าค่อนข้างน่าจะยากนะ arena สมัยนี้เพราะสมัยก่อนเนี่ย arena มันก็จะ ไม่จำกัดตัวละครเนาะแต่ตอนนี้มันจำกัดตัวละครเนี่ยเท่าที่เห็น มันจะมีกฎอยู่ requirement นี่เห็นไหมฮะ require ตูนก็จะแบบ มันจะแบ่งเป็นช่วงซีซั่นซีซั่นเนาะ ก็ซีซั่นนี้ก็จะมีตัวละครตามที่เห็นในรูปก็คือคุณต้องเข้ามาดูนะครับผมว่ามันใช้ตัวละครไหนได้บ้าง แล้วมันก็จะเปลี่ยนทุกๆประมาณ 3 เดือนครับผมก็จะได้เพชรได้แต้มอะไรพวกนี้ไปกันไปเนาะอย่างผมเนี่ย ถ้าจบซีซั่นเนี่ย ผมจะได้เพชรอยู่ที่ 3,600 เลยนะ แล้วก็จะได้เหรียญตัว arena เนี่ยมาใช้แลกเปลี่ยนตัวละครถึง 2,200 เหรียญเลย แล้วก็จะได้ เพชรรายวันเนาะทุกๆวันเป็นจำนวน 450 ก็ถือว่าเยอะนะผมว่า เนี่ยได้ทุกวันเลย 450 10 วันก็ 4,500 และเดือนหนึ่งก็โอ้เป็นหมื่นอยู่นะเห็นไหม อ้าวแล้วทำไม task มันหมุนอย่างเงี้ย you spin me right round right round baby เลยนี่ แล้วก็จะมี RT Alliance R&D เนาะตัวนี้ก็จะ เป็น
One of these has got to be a chicken.
บอสนะผมประจำสัปดาห์เนาะซึ่งผมเนี่ย ก็ ค่อนข้างที่จะเล่นกับบอสสู้กับบอสได้ทุกตัวเนาะหลังๆ ก็พยายามแนะนำนะฮะมีก็มาเก็บแต้มเล่นได้ ส่วนใหญ่ผู้เล่นใหม่ๆเนี่ยผมแนะนำให้เล่นจนถึงด่านที่มันเล่นได้เนาะเพื่อทำการเก็บ ตัว Potion EXP ผมเพราะว่าผมเคยเล่น ID อีก ID หนึ่งอ่ะเป็น ID ปั้นใหม่นะผมบอกตรงเลยว่าโอ้โห ค่อนข้างที่จะปั้นตัวละครยากจริงๆฮะ แล้วก็พยายามมาเก็บในแคมเปญทุกวันนะครับผมอย่างเนี้ย Gadget แคมเปญหรือแคมเปญอุปกรณ์สวมใส่เนาะผมก็พยายามมาเก็บทุกวันเลย มีเท่าไหร่ก็เล่นเข้าไปครับผม ได้เล็กได้น้อยก็เอาไว้ก่อนนะผมแต่ต้องเล่นด่านที่มันได้ของนะ เอาไปย่อยเป็นวัตถุดิบเสริมได้ถ้าได้ option ดีๆหรืออุปกรณ์สวมใส่ดีๆเนี่ยก็เอามาทำได้เนาะ ก็เดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปแยกไปอีกทีเนาะว่าตัวละคร อุปกรณ์สวมใส่อะไรเหมาะกับตัวละครไหนประเภทไหนเนาะ ก็รู้สึกตอนนี้ก็จะไม่มีอะไรนะผมก็คิดว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมีอัปเดตอะไรอีกทีก็จะมา ปล่อยคลิปให้ได้ชมกันอีกทีผม Zombie Task ตอนนี้ผมก็ พยายามที่จะทำให้มัน อัปเกรดให้ได้ 6 ดาวอยู่นะตอนนี้ผมอยู่ที่ 5.4 ดาว อีกประมาณสัก135 ชิ้นส่วนก็คิดว่าน่าจะอัปเกรด 6 ดาวได้ก็คิดว่าน่าจะเล่นอีเวนต์ได้มาของวันสุดท้ายได้เนาะเพราะว่า อีเวนต์เนี่ยมันมีเขาเรียกว่า ข้อจำกัดอยู่ใช่ไหมเพราะว่าเขียนว่า ต้องการ Zombie Task ระดับ 4 ดาวขึ้นไป แล้วคนนี้ก็เขียนระดับ 5 ดาวผมซึ่งวันสุดท้ายเนี่ยมันต้องการระดับ 6 ดาวแน่ผมมั่นใจ เดี๋ยวอีเวนต์ถัดไปคิดว่าน่าจะเป็นอีเวนต์ซอมบี้แกรนนี่นะครับผมก็จะเป็นตัวคุณยายเนาะไม่แน่ใจว่ามันมาหรือยัง ขอดูตัวละครในแกรนนี่เอ้ยไม่ต้องดูแกรนนี่ก็ได้นี่ซอมบี้ก็พอแล้ว อ่ะยังไม่เข้าครับผมยังไม่มีให้ดู เดี๋ยวก็จะมีซอมบี้แซมนะผมซอมบี้แทสซอมบี้แกรนนี่แล้วก็จะเป็นซอมบี้ชังกัส ชังกัสคือตัวไหนนะทุกคนจะสงสัยก็คือไอตัวที่เป็นมีมอะครับผม ผมเปิดให้ดูนะ ธีมของมันรู้สึกจะอยู่ประเภท rural เลยคือแบบ ชนบท นี่ นี่เหรอเนี่ยอีตัวเนี้ยแหละ รู้สึกช่วงนี้ก็ทางเกมค่อนข้างที่จะหากินกับอีตัวนี้มากเลย แล้วก็เดี๋ยวจะมีตัวละครธีมอีกธีมหนึ่งชื่อว่าธีมว่า Unlikely Hero หรือก็คือแบบ ทีมเหมือนที่ให้ผมพูดก็ภาษาไทยอาจจะเป็นทีมปราบผีก็ได้เนาะ ซึ่งทีมปราบผีเนี่ยมันจะประกอบด้วยตัวนี้เลยเนี่ย ตัวที่ผมมาร์คไว้อยู่สีเขียวๆเนี่ย ตัวเนี้ย เป็นไวลีไคโยตี้เนาะเป็นแวนไว ก็เดี๋ยวตอนนี้มันอยู่ใน ธีมของ hunter หรือธีมของผู้ล่าอยู่เนาะนักล่านายพรานตอนนี้เดี๋ยวก็ทางเกมก็จะปรับเปลี่ยนนะผม ทำการ rework ตัวละครไวลี่ใหม่เนี่ยเป็นอยู่ธีม Unlikely Hero เนาะ ซึ่งผมก็รู้แค่ 2 ตัวก็คือเป็น เพทูเนีย Unleash พีทูเนียคือตัวไหนก็จะเป็นตัวหมูที่เป็นแฟนของไอตัวพิกกี้อ่ะ พีทูเนียอยู่ไหนเอ่ย เนี่ยครับผม คิดว่าน่าประมาณอีก 2 สัปดาห์ก็ตัวละครพีทูเนีย Unleash ก็น่าจะเข้าแล้วเนาะ ถึงตอนนั้นแล้วแต่ผมก็จะทยอยทยอยทำอีเวนต์ให้ได้ชมกันแล้วผม ก็ตอนนี้ผมขอตัวก่อนแล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะผม สวัสดีครับ